อ่า วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว ซึ่งจะมาสอนใช้โปรแบบรวมๆ หลายๆโปร แล้วแต่โปรที่จะเหมาะสมกับแต่ละด่านนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายๆอย่างไป เช่น ฟังก์ชันแสดงตัวการ์ตูน ฟังก์ชันล็อกเป้า ฟังก์ชันเสกอาวุธ เสกระเบิดเคมอ เสกระเบิด อาร์ พี จี ฟังก์ชันมีดฟังรัวฟันไกล ฟังก์ชันศัตรูเกิดใหม่ไม่กระพริบ คือเราสามารถฆ่าเขาได้ทันทีที่เกิด ทำให้เขาไม่เป็นอมตะขณะเกิด อ่า และฟังก์ชัน auto kill นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆของโปรตัวนี้นะครับ อ่า ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเลือกห้องเลือกเซิร์ฟ ส่วนตัวผมแล้วจะชอบเลือกห้องที่คนเยอะๆ เพราะมันจะสนุกนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเลือกด่านนี่ Burning Hall นะครับ กดเริ่มเลย <coughs> อ่ะ พอเข้าห้องมาแล้ว เปิดฟังก์ชันแสดงตัวการ์ตูน จากนั้นเปิดฟังก์ชันล็อกเป้า สามร้อยหกสิบ องศา กดสองครั้งให้เป็นล็อกหัว ถ้าครั้งเดียวจะเป็นล็อกตัว ปิด จากนั้นออกไปได้เลยอ้าว สักครู่ โปรก็ปกติ อ่ะ ลองอีกครั้งนึงครับ น่า ได้แล้วครับ โปรระเบิดทะลุ อ่ะ เฮดช็อตเลยนะครับ สังเกต อ่าฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นโปรแบบไม่โหดมาก เฮดช็อตได้แบบนั้นเองนะครับ แล้วตัวมองทะลุเนี่ย ก็ช่วยให้เราเห็นว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เวลาเราไม่ได้เล่นแบบอมตะ ก็จะช่วยให้เรา อ่า ไม่ถูกศัตรูฆ่านะครับ หน้า มาสเคิล โปรสไน เอ้ย โปรซองเราสามารถเปลี่ยนเป็นล็อกตัวได้ เพราะปืนมันแรงอยู่แล้วยิงใส่จุดไหนก็ตายหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องหัวเหมือนสไน บาเลตก็เช่นกัน อ่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการโปรแบบเนียนๆ จับไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่เบสิกมากๆ โอ้โห นี่คือเขา กระพริบอยู่ทำให้เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ นะครับ อืม อ่ะพลาดได้บ้างไม่เป็นไร เพราะเป้าหมายของเราคือการโปรให้เนียน อ่า สังเกต สังเกตนะครับ นี่เป็นโปรล็อกตัว ตัวสไนเนี่ย แค่ยิงแค่ตัวก็ตายแล้วนะครับ อ่ะ ค่าสิบสองตายห้าก็ถือว่าเนียนนะครับ ไม่ใช่ค่าสิบสองตายศูนย์อะไรพวกนี้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ดูนะ โอ้โห อ่ะ ก็ถือว่า เป็นการโปรที่เนียนนะครับ นะครับ อ่า ชนะแล้ว เราไปด่านอื่นกันต่อครับ ในคลิปนี้ผมก็จะไปพยายามเล่นโปรให้เนียนที่สุด นะครับ แต่หาก เกมใกล้จบผมก็จะไม่เนียนและเปิดโปรโหดๆนะครับ เพื่อจะได้กู้เกมได้ทันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด่าน Burning Hall เช่นกัน เปิดฟังก์ชัน แสดงตัวการ์ตูน เปิดฟังก์ชันล็อกตัว จากนั้นระเบิดทะลุครับ โดนไม่โดนเราไม่แคร์ อ่า สังเกต ยิงตัวก็ตายนะครับ โอ้โห อ่า สังเกตนะครับ ค่าสองตายศูนย์ อ่ะ นะครับ ค่าสองตายศูนย์ อื้อหือ มันจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเนียนอยู่เนาะ ไม่ตายเลย โอ้โห แต่เลือดเหลือยี่สิบนี่ก็น่าจะใกล้ตายแล้ว อ่า เนียนแล้วครับ อย่างน้อยตายสักนิดหน่อยก็จะเป็นการแนบเนียนไปในตัว เพื่อไม่ถูกสงสัยว่าเป็นการใช้โปรนะครับ โอ้ยโดนระเบิด อื้อหือ คุ้มอยู่ครับ อ่า ถือว่าคุ้มไม่น้อยทีเดียว ฆ่าหกตายสองนะครับ อ่า เราไม่จำเป็นต้องล็อกหัว ไม่งั้นจะไม่เนียนนะครับ โอ้ย อ่ะ ก็ถือว่าเนียนนะครับ เป้าหมายเราจะเป็น อี เอ็กซ์ พี มากกว่านะครับ แทนที่จะเป็นสกอร์การฆ่า อ่ะ อ่ะ นี่เมื่อเราจะไม่ทันเราจะเปลี่ยนเป็นล็อกหัว อ่ะ headshot นะครับ อ่ะ ล็อกหัวไปก่อน อันนี้จะเล่นแบบไม่เนียนแล้วนะครับ เพราะเราใกล้จะแพ้แล้ว โอ้โห โดนลุมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนทิศทางไปทางข้างหลังของเขาโอ้โหอืม อ่ะ ยังไหวอยู่ ห่างกันแค่สิบตัว Headshot อ่า headshot เชน headshot อ่า เชน headshot นะครับ อ่า แปดสิบสามต่อเก้าสิบ น่าจะกู้เกมได้อยู่ครับ ห่างกันแค่ห้าตัว อ่า เก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าโปรเนียนอยู่ นะครับ เราจะ อ่ะ โอ้ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร ยังเป็น ถือว่าเราโปรให้เนียนเน้นเพื่อ อี เอ็กซ์ พี ไม่เน้นแพ้ชนะ ถ้าเราจะเน้นแพ้ชนะ เราจะเล่น โปรระเบิดเคมอกัน นะครับ อย่างด่านนี้เดี๋ยวผมจะเปิดโปรเคมอ